เวลาที่เราเปิดเรื่องขึ้นมาค่ะแล้วเราพูดถึงตัวละครที่ไม่มีใครรู้จักซึ่งไม่ใช่พระนางนะสมมติว่าตัวพระตัวนางเนี่ยเปิดมาแล้วแล้วก็ดำเนินมาจนพักหนึ่งแล้วอะแล้วเราก็เปิดตัวละครตัวใหม่ซึ่งไม่เคยปรากฏในเรื่องมาก่อนเลยเพราะมันเป็นบทแรกไงเพราะมันเป็นฉากเปิดเรื่องไงแต่มันมีตัวละครผุดขึ้นมาอย่างเงี้ยครูแนะนำเลยนะอย่าเพิ่งเอ่ยชื่อตัวละครตัวนั้นว่าทำอะไรในทันทีทันใดยกตัวอย่างสมมุติว่าพระเอกนางเอกเนี่ยกำลังวิ่งหนีศัตรูศัตรูจะเป็นกองทัพเลยแล้ววิ่งมาวิ่งมาวิ่งมาแล้วอยู่ดีๆคุณต้องเขียนว่า เจ้าชายฮัตตูนันซิต โยนลูกขลุบ3ลูกเข้ามาขวางหน้าพระเอกอีฮัตตูนันซิตนี่ใครฮัตตูนันซิตมาจากไหนคือมันเปิดเรื่องแล้วมันเป็นบทแรกแล้วมาฮัตตูนันซิต เขาคือใคร คนอาจจะมี feel นี้อ่ะไอ้นี่ใครฮัตตูนันซิตนี่ใครอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยนะวิธีที่คุณจะเปิดตัวนะตัวโกงนะหรือตัวอื่นที่ไม่ใช่ตัวเอกคือตัวเอกเดินเรื่องอยู่แล้วถูกปะแล้วคุณจะเปิดเรื่องตัวละครหลักตัวใหม่อ่ะ คุณต้องเปิดให้มันแบบผำพามาเลยก็เปิดมาเลยว่าระหว่างที่พระเอกนางเอกกำลังวิ่งใช่ไหมวิ่งหนีศัตรูศัตรูมาข้างหลังเพียบเลยเนี่ยนะ ทันใดนั้นก็มีลูกขลุบ3ลูกลอยแหวกอากาศมาจากทางด้านหลังตุบมันตกลงขวางหน้าเขาเอาไว้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่จะมีใครสักคน ขว้างลูกขลุบได้แม่นอย่างกับจับวางขนาดนี้และยิ่งขว้างลูกขลุบ3ลูกในคราวเดียว มีเพียงคนเดียวในโลกเท่านั้นที่ทำได้ และคนคนนี้จะเป็นใครอื่นไปไม่ได้นอกจากเจ้าชายฮัตตูนันซิตแห่งฮิตไท อารมณ์ก็จะแบบผำพามแบบเนี้ยนึกออกไหมคือคุณพูดถึงความยิ่งใหญ่ของเขาพูดถึงความเก่งของเขาแล้วคุณก็มาต่อท้ายว่าเขาคือใครเอาคำว่าเจ้าชายฮัตตูนันซิตไปไว้ข้างหลังอย่างเงี้ยมันจะได้อารมณ์ผำพามเป็นอารมณ์ของการเปิดตัวนั่นเองนะคะวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะหวังว่าคงจะเป็นประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ